อันนี้ชุดของพี่เบิ้ลการแสดงเต้นวันนี้นะ โอเคไปแต่งตัวเลย โอ้โหของน้องเนี่ยชุดสวยมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาแต่งหน้าทำผมกันก่อน โอเค พร้อมยัง
พอแล้ว
ค่ะ เริ่มจากเขียนคิ้ว หนูห้ามดิ้นนะ เดี๋ยวคิ้วไม่เท่ากันนะคะ ได้หนึ่งข้างไหนดูสิ โอเคนี่เหลืออีกข้างนึงนะ สวยอะ แต่ข้างนี้มีจะไม่ค่อยถนัดนะ
ไม่ให้ยาครับ
ค่ะหลับตาก่อน
ตาก็ได้
ไม่เข้าหรอกไหนดูสิ มองกล้อง โอเคไหนหันไปหายายซิว่ายายคิ้วเท่ากันยัง
ยายคิดว่ากันนะ
<laughs> เอามาต่อไปเราจะใช้อายแชโดว์แต่งเปลือกตา หนูอยากได้สีไหน สีไหนคะ โอเค ส้มนะ เป็นไงมั่ง มองกล้อง สวยยัง
เสร็จแล้ว
ต่อไปเราจะมา ทำจมูกให้โด่งๆกัน โอเค จะเสร็จละ จะเสร็จละ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอเคต่อไป ปัดแก้มค่ะ เราใช้สีแก้มสีออกส้มๆนะคะน้อง มาเอียงแก้มมาให้มีปาดแล้ว ต่อไปใส่ลิป ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว พอเยอะปากมาก อย่าพูดสิลูก ขยับปากเดี๋ยวลิปเลอะ โอเค อันนี้เราคือแต่งหน้าเสร็จแล้วนะ ต่อไปเราจะทำผมนะคะ โอเค นี่คือทรงผมเห็นไหม เอียงมาหน่อย ได้แล้วทรงผมกับแต่งหน้า เรามาเปลี่ยนชุดกัน โอ้ เสร็จแล้ว อันนี้คือชุดของน้องที่ไปทำการแสดง ไบเบิลทำการแสดงเพลงอะไรครับ
ลาโต้
เลาะต้ง เป็นเลาะเลยชุดก็เลาะต้งไปเลยนะ น้องล่ะคะ แสดงชุดอะไร
โพนี่
ไม่ เต้นเพลงอะไรอะลูก
แม่โมค่ะ
อ๋อ แม่มด โอเค งั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปงานโรงเรียนเลยนะ ไปทำการแสดงเลยไป
ได้
ปล่อยขึ้นสู่ฟ้า